นี่นะครับคือวัตถุดิบที่เราจะทำไข่เจียวนะครับ แต่ขาดรสดีนะครับ คงไม่เป็นไรนะครับ น่าจะอร่อยอยู่ ไปครับเชฟ เอาไปทอดครับ
เพิ่งไงวะดิ
เชฟกำลังเจียวไข่นะครับ นี่ นี่ไข่แดงไม่แตกด้วยนะครับ นี่
มันต้องแตกอยู่แล้ว
นี่นะครับ ไข่ฟองเล็กมากเลยครับ
ใช่ เล็กเหมือน
นี่นะครับ สองฟองนะครับ คน แล้วใส่อะไรต่อครับเชฟ
น้ำมันหอยครับ เค็มครับ เค็มครับ เค็ม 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 ใส่เยอะไม่ดีนะ
ซึ่งจะเค็มน่าดูนะครับเนี่ย แล้วก็ใส่อะไรต่อครับเชฟ
โอ้ย เค็มครับ เอ้ย ไม่ใช่ มันชื่อซอสถั่วเหลืองไอตาพีอาร์นะครับ
อ๋อ
ก็คนครับ
เชฟไม่กลัวเปื้อนเหรอครับ
อะไรนะครับ
เชฟไม่กลัวเปื้อนเหรอครับ
ไม่กลัวครับ
อ้าว กล้องกูดับไปแล้ว นี่นะครับ เลอะนิดหน่อยนะครับ คงไม่เป็นไรนะครับ หาผ้า นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่
กัน ทิชชู่ ทิชชู่
กำลังตีไข่นะครับ
ไม่หาทิชชู่
กำลังตีไข่นะครับ
อะไรอ่ะ หาแล้วทิชชู่ โอ๊ย
กำลังตีไข่นะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาตีไข่นะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาตีไข่นะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาไปทอดต่อนะครับ
บอกเลยขอข้ามขั้นตอนนี้ก่อน แล้วก็หยุดกล้อง โคตรเหม็นเหี้ย
ขอข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอทอดเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลัง
ถ่ายยัง ถ่ายยัง
กำลังจะถึงขั้นตอนทอดแล้วนะครับ คนไข่เรียบร้อยครับ นี่ ผู้เชี่ยวชาญ อุ้ย ผู้เชี่ยวชาญเตรียมกระทะไว้แล้วนะครับ นี่ เมื่อกี้ปล่อยแก๊สแรงไปเกินครับ แรงนิดหน่อยนะครับ
ไม่นิดหน่อยครับ
ต่อไปทำอะไรเชฟ
ไม่รู้ครับ
ต่อไปก็รอให้น้ำมันมันเดือดนะครับ นี่ เชฟเขาฝีมือดีนะครับนี่ นี่นะครับ แล้วเราคนไข่เสร็จแล้วนะครับ นี่ เชฟใส่อันนั้นเยอะเกินไปหน่อยนะครับ มันเลยเป็นสีอย่างนี้ น้ำมันเดือดยังเฮ้ยเชฟ
เอามือจิ้มลงไปดู
โอ้ ไม่เอาครับเชฟ
เปียก ทำเอาไข่มาดิ
นี่นะครับ
แล้วการถือทัพพีหน่อยมันจะตกแล้วถือให้หน่อย
นี่นะครับ นี่ เอาลงเลยใช่ไหมครับเชฟ
ยังครับทดสอบน้ำมันก่อน ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนครับยังไม่ร้อน
ยังไม่ร้อนใช่ไหมครับ
ยังครับ
เชฟว่าติดกระทะไหมครับเนี่ย
ไม่ติดไม่เหลือครับ
ทำไมพูดอย่างนั้นครับเชฟ
นี่โอ้ย นี่ทำทำไม
เชฟอย่านะครับ เชฟฝีมือดีไหมครับเนี่ย
ดีครับดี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 โดครับดีโดครับอร่อยเลยครับดีโดนี่ ดีโดนี่อร่อยเลยเอาน้ำมันมาเพิ่มดินี่น้ำมันไม่พอมั้ง
พอครับเชฟ
ไม่พอครับไม่พอบอกให้ไม่พอเฮียอย่าเถียงเชฟ เชฟกู เป็นเชฟระดับประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
นี่นะครับ นี่
เราต้องแบบ ไม่ใช่ดี
น่าจะอร่อยน่าดูนะครับเนี่ย
นั่นไงว่าแล้วไปล้างเร็วๆไปล้าง
นี่นะครับ
ไปล้าง มึงทำอะไรที่ มึงพูดของมึง เด็กเปรตนะคะ น้ำมันนะครับจะดูกันนะครับน้ำมันร้อนอย่างครับเอากล้องจุ่มลงไปเลยนะครับ ยัง ล้างแล้ววะ
นี่นะครับ
ล้างยัง ถือว่าได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย ได้ยังครับ
ได้ครับ
คุณว่าได้แล้วเหรอครับ
ได้ครับ ลงไปเลยครับ
ไม่ได้อยู่
ลงไปเอาลงไปเลยครับ เชฟครับเชฟครับมันแรงขึ้นไปปะครับ
ไฟแรงจัด
หยิบครับ
ครับครับเอาไปครับเอาถือให้หน่อยครับ
เนี่ยครับเชฟ เอาไปที่เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเชฟ เชฟทำไข่เจียวหรือไข่เละครับ
ไข่เละครับ
ไข่คนเปล่าเนี่ยครับนี่นะครับ จาน เชฟครับใส่นี่ครับเชฟ
มันใส่นี่ไปแล้วมันไม่ทันแล้วเอาไปเก็บ
เชฟเอาใส่นี่ครับ
มันไม่ทันแล้ว
เชฟครับใส่นี่ครับ
มันไม่ทันนะครับใส่นี่ไปเลยครับ
โอเคครับ
เอาไปเก็บไป
ต่อไปก็กินไข่ดิบๆนะครับหลอกเล่น
มันไม่ให้หมานะครับแต่เรากินไข่ดิบนะครับ มันไม่เป็นฟองของคุณเลยนะคุณอาริมิโตะอ่ะ
นี่ครับ โอ้กระทะไม่ร้อนนะครับเนี่ย แล้วก็เขียน
นะครับกล้องกินไหมครับนี่ครับ
นี่ครับ
กินไหมครับ
สูตรอานิโมโตะเลยนะครับ
กดอาซิเมเลยมาเด้อเด้อเยอะ เอาไปแช่น้ำหนึ่งนะอุ้ยน้ำมันนี่ที่เอาน้ำมันเก็บเดี๋ยวถือเอาไปวางที่โต๊ะ
นี่นะครับนี่ของแซ่บนะครับนี่
เอาไปด้วย
ลาลาคนนั้นนี่นะครับ
ถ้ามึงทำหกมึงเป็นเกย์
ของอร่อยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ของอร่อย เดี๋ยวผมค้นให้ดูนะครับนี่ สูตรของทางเรา ใส่น้ำมันหอยเยอะๆนะครับ นี่
อร่อยแน่นอนฮะ
ดูเชฟนะครับ ดูเชฟนะครับเชฟคนนี้ครับอย่าเชฟกระทะหลุดนะครับชื่อของเชฟครับ
เฮ้ยอันน้ำมันไม่ตรงไหน
เชฟกระทะหลุดนะครับชื่อเชฟคนนี้ เชฟคนนี้ฝีมือดี
ไอ้มือดีอีระเบิด
ต่อไปเราจะไปกินกันนะครับขอตัดกล้องไปแป๊บนึงนะครับ
ครับไข่ข้นครับไข่ข้นครับ นี่
เอาไปราดข้าวน่าจะอร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยครับข้าวเจ้ามีข้างบนไหมครับ ที่หายข้าวเจ้าไม่มีกินเนี่ยขนมก็ได้
ดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ เชฟของเราฝีมือดี
ไข่เจียวกลายเป็นไข่คั่วไปเลย นี่ครับเราหลีไฟหน่อยนะครับเดี๋ยวกระทะไหม้นะครับ
นี่นะครับ
กระทะไหม้เดี๋ยวจะโดนหม้อด่าไม่ได้นะครับนี่เนี่ยพ่อห่อแนนแมง
นี่นะครับ อย่าทำตามนะครับ ลองเลยครับทำตามได้เลยครับอันนี้เป็นสูตรทางเรานะครับ สูตรลับนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่
ดูมัน
นี่นะครับ นี่นะครับนี่ เชฟของเราฝีมือดีนะครับฝีมือดีนะครับนี่ พลิกกระทะได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่เอาห้องดับเลย นี่
พอยัง
เชฟ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ ไข่ของเราน่าจะอร่อยแน่ดูนะครับเนี่ย นี่นะครับ ไข่ของเราแซ่บอีหลีแน่นอนครับ แซ่บแน่ๆครับ แซ่บสุดๆนะครับไข่เรา ซึ่งเป็นสูตรของทางเรานะครับนี่ ไข่ชุ่มน้ำมันครับ
พอแล้วนะ
นี่ครับเชฟ
พอแล้วนะครับ
พอแล้วใช่ไหมครับ
ปิดแก๊สเลยนะครับ เราต้องปิดแก๊สนะครับขั้นตอนนี้นะครับ
นี่นะครับก็ต่อไปเชฟทำอะไรครับ เชฟน้ำมัน เชฟครับต่อไปจะให้หมากินใช่ไหมครับ เชฟครับเชฟอย่าเล่นครับเชฟอย่าเล่นครับ เชฟ อย่าเล่นครับ กินครับกิน
เอาส้อมไปล้างดิ
เชฟครับเชฟอย่าเล่นเชฟ เดี๋ยวไม่ได้กินเชฟ
อ่ะแม่นไข่ดิบ โอ้ยน้ำมัน
กินไป ต่อไปก็กรองน้ำมันออกนะครับ
ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะกูทำไม่เป็น
เดี๋ยวกูได้ นี่นะครับเอาอย่างนี้แหละ นี่เอาอย่างนี้
ไม่ตรงไม่ใช่น้ำมันนะ
ใช่ไหม นี่นะครับสูตรแซ่บๆนะครับ
กินน้ำมันนะครับไม่ได้กินไข่
ต่อไปก็จะเตรียมชานนะครับเอ้ยไม่ใช่เตรียมจานนะครับ เตรียมชาน
ยังไม่ใช่
อยู่นิดหน่อยนะครับ
มันต้องมีอยู่แล้ว
นี่ ขอบอกว่าสูตรนี้กินกับข้าวอร่อยนะครับ นี่ครับ
อืม
เชฟอีกคนลองชิมฝีมือเชฟเราไหมครับ
กินแล้วครับผมเค็มมากครับ
นี่
<laughs>
ไข่ชุ่มน้ำมันนะครับนี่ มีไข่จะมากินด้วยนะครับนี่ อร่อยนะครับ
กินข้าว
แข็งเลยเหรอ
อืม
โคตรแข็ง
มันจะมีแบบแข็งๆกรอบๆอ่ะ
นี่ครับ เชฟอันนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับ
เนี่ย
อืมว่ะ
ข้
เนี่ยเป็นเม็ดกึกกึกกักกักกึก
าวกรอบนะครับ
ข้าวไม่สุก
น้องการลองชิมดู
ข้าวไม่สุก
จะลำเหรอ
มันมาสุก
ข้าวกรอบนะครับนี่
มันกินข้าวดิบอ่ะ ข้าวมันหรือไม่แห้งๆหรอก
ข้าวกรอบ ส่วนอันนี้เชฟเขา
กึกกึกกักกัก
ทำเองเหมือนกันนะครับนี่อร่อยแน่นอนใช่ไหมครับเชฟ ส่วนอันนี้เชฟชิมแล้วนะครับอร่อยมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้คือเมนูวันนี้นะครับนี่ เมนูวันนี้นะครับ
ไปเที่ยวชลบุรีสนุกไหม
นี่กำลังจะกินข้าวกันนะครับนี่ไข่ของเรานะครับนี่
ข้าวเหนียวไหมน้องกัน
ไม่เป็นไรครับนี่
ข้าวมันซุกเต้หรอเนี่ย
ครับ
ข้าวแม่งแข็งเลยอ่ะ
แข็งเลยเหรอ
เชฟคนนี้ทำข้าวแบบแข็งนะครับแต่เชฟของเรา อร่อยนัวแซ่บนะครับ นี่ครับไม่ได้
เอากินไป
นี่นะครับนี่ เอานิดเดียวไปสักเอามาเดียวอะไร นี่ครับ ลองกินกับข้าวเหนียวดูนะครับนี่ เฮ้ยขึ้นมาดิ ขอบอกเลยถ้าพบ
ออกไป มาตรงกันสักเตือ อืม
เต่าฉันสิหันหลังมา
ทอดแล้วก็กินนะครับเนี่ย
อืม น้องกันอยู่
เออขึ้นโอกาส
นี่ครับ
หอนึ่ง
ชื่ออะไรนะ
หอนึ่งแลน
หอนึ่งไก่หอนึ่งไก่หอนึ่งไก่
หอนึ่งแลนนะครับ
หอนึ่งไก่หอนึ่งไก่ โดนยับเลย
แต่เหรอเออว่ะน้องการอย่าโพสต์ลง
สัตว์แปลกคุ้มครอง
นี่ครับ อันนี้เมนูเมื่อวานนะครับชื่ออะไรวะ
ผัดผักบุ้ง
นี่ครับผัดผักบุ้งนะครับ เมนูเมื่อวาน กับปลาทูนะครับ อันนี้เชฟคนนี้เขาทำข้าวผัดนะครับ ข้าวไม่สุกนะครับ แต่เชฟของเราข้าวสุกแซ่บแน่นอนครับ ไข่เค็มพี่ นี่ครับ ไข่ขอบอกเลยกำลังนัวกำลังดี
อืม
เชฟลองชิมดูไหมครับ
ไม่เป็นไรครับเกรงใจเดี๋ยวเป็นไต
สูตรเราไม่ใส่กระเทียมนะครับ
อืม
ใส่ทำไมอ่ะพี่ไม่ใส่พี่ไม่ชอบ
นี่นะครับ เราพอเนี่ย ได้ให้มึงกินหรือได้ให้กูกินเนี่ย นี่ครับ นี่ กล้องอยากเป็นไงวะนี่นะครับ
น้ำมันที่เหลือในกระทะไว้ไหน
เอา อย่างไรนั่น
ขว้างก็เสียดาย
นี่ครับ อร่อยมากเลยนะครับนี่
โอ้แกงเหรอ
มีเพื่อนมากินด้วยนะครับเนี่ย แต่เราไม่กินนะครับนี่
เมมลุงเติ้ลเต็มแล้ว
เออ
อะไรคือเมมอ่ะ เฮ้ย
ไม่รู้จักคำว่าเมม
ลืมคนนะครับ ไข่ขาวยังมี